ไหนช่วยอวยพรให้คนในช่องผมหน่อยครับ
เอ่อ ร่ำรวยเงินทองครับ
แค่นั้นแหละครับ
ครับ จะให้อวยเลย
มีอะไรมากกว่านี้เลย
สุขภาพเอ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรง
อะไรแขก
ร่างกายร่างกาย
อ๋อ
จิตใจด้วยจิตใจด้วย
อ๋อ
ร่ำรวยเงินทองปกติ ครับ
สิ่งเจอยุอีถึงนี้ไว้ใช้ครับ
ไม่ใช่เด็กกี
อ่าละ คือพูดได้แค่นั้นแหละ ให้เดาว่าเขาแต่งชุดอะไรวะ จากเรื่องอะไรวะเพื่อน จากโอจะจีนเข้าไปถ่ายรูปสักทีหนึ่งโอ้ยแบบ
ตุ๊กตาม้านำโชคนะคะตัวละร้อยแบบ
ก็ก็ พูดดังๆนะเมื่อกี้พูดอะไรอ่ะ คนอย่างเยอะเลยครับ เข้าตะกร้า มุมแวะถ่ายนี่มันแบบว่า เต็มเต็ม เต็มเต็มเลย ผมก็ไม่รู้สิครับ แล้วใครพาเดินมาเนี่ย <laughs> สูดสักพืช กลิ่นเป็นไงบ้าง <laughs> สุดท้ายก็ถ่ายสินะ มันห้ามใจไม่อยู่ <laughs> เป็นคนอยู่นี่แหละ ไม่ได้ถ่ายแน่นอนวันนี้ เชิญนะครับเชิญนะครับ <laughs> สักครู่ หนึ่งสอง หนึ่งสอง สองหนึ่งไม่ได้เหรอ มาเข้าทีมนิดนึง <laughs> โอเค